วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ เป็นวันรณรงค์ให้ปลอดควันพิษจากไฟป่า อย่างที่เราเราทราบกันดีนะคะ ว่าผลกระทบของไฟป่านอกจากจะส่งผลเสียต่อร่างกายแล้ว ยังส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยว เศรษฐกิจ ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ไหนๆเราก็พูดกันเรื่องไฟป่าแล้ว และคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าไฟป่ามีกี่ชนิด การแบ่งชนิดของไฟป่าจะใช้การไหม้เชื้อเพลิงในระดับต่างๆในแนวดิ่ง ตั้งแต่ระดับชั้นดินไปจนถึงระดับชั้นยอดไม้เป็นเกณฑ์ สามารถแบ่งระดับไฟป่าออกเป็นสามชนิดค่ะ แบบแรกคือไฟใต้ดิน คือไฟที่ไหม้อินทรีย์วัตถุใต้ดิน ไฟชนิดนี้อาจไหม้แทรกลงไปใต้ผิวพื้นป่า ลักษณะการครุกรุ่นอย่างช้าๆ ไม่มีเปลวไฟและมีควันน้อยมากจึงเป็นไฟที่ตรวจพบหรือสังเกตพบได้ยากที่สุด และเป็นไฟที่มีอัตราการลุกลามช้าที่สุด แต่เป็นไฟที่สร้างความเสียหายให้แก่พื้นที่ป่าไม้มากที่สุด เพราะไฟจะไหม้ทำลายรากไม้ ทำให้ต้นไม้ใหญ่น้อยทั้งป่าตายในเวลาต่อมา ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นไฟที่ควบคุมได้ยากที่สุดอีกด้วยค่ะ แบบที่สองคือไฟผิวดิน คือโดยการเผาไหม้เชื้อเพลิงบนพื้นป่าเช่น ใบไม้ กิ่งไม้แห้ง ที่ตกสะสมอยู่บนพื้นป่า ไฟชนิดนี้เป็นไฟที่พบมากที่สุด และพบโดยทั่วไปในแถบทุกภูมิภาคของโลก โดยทั่วไปไฟชนิดนี้จะไม่ทำอันตรายต้นไม้ใหญ่ถึงตาย แต่จะทำให้การเจริญเติบโตของต้นไม้ลดลง และแบบที่สามคือไฟเรือนยอด คือไฟที่ไหม้ลุกลามจากยอดของต้นไม้ต้นหนึ่งไปยังยอดต้นไม้อีกต้นหนึ่ง ส่วนใหญ่เกิดในป่าสนในเขตอบอุ่น ไฟชนิดนี้มีอันตรายอย่างยิ่งสำหรับพนักงานดับไฟป่า เนื่องจากไฟมีความรุนแรงมาก และมีความสูงเปลวไฟประมาณ สิบถึงสามสิบ เมตร และในบางกรณีไฟอาจมีความสูงถึง สี่สิบถึงห้าสิบ เมตร พนักงานดับไฟป่าจำนวนไม่น้อยถูกไฟชนิดนี้ล้อมจนหมดหนทางหนี และถูกไฟคลอกตายในที่สุด แต่สำหรับประเทศไทยโอกาสเกิดไฟเรือนยอดเป็นไปได้ยากค่ะ ในประเทศไทยของเราส่วนใหญ่จะเป็นไฟไหม้ในแบบที่สอง คือไฟไหม้ระดับผิวดินนะคะ การเกิดไฟป่าในแต่ละครั้งส่งผลเสียต่อสุขภาพและร่างกายของเรามากๆเลยนะคะ เพื่อให้ทุกลมหายใจของเราและคนที่เรารักได้รับอากาศบริสุทธิ์หยุดพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการเกิดไฟป่า และหากพบเห็นไฟป่า โทร หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ